นอนนอนนอน
กินแล้วก็นอนขอนมสงอนได้ไหม
ไม่ได้กลับก่อน
ไม่ถามไม่ถาม
พวกถ้ากลับที่หลังนี่ลงไป
ไม่ถามครูห้องได้ว่า
เฮ้ย
นะ
ไม่
ดาจินเข้ามาดาจินค่ะ
มาพวกครูคะดารามาจริงๆหรือเปล่า ดารา ดารา อะไรอีกล่ะครูก็พอแล้วเนี่ย
พูดอะไรตัวนี้
ไม่ได้ปรึกษา
อันนั้นไงโกตี
ไหน
แล้วยังไงตีกันเอง บอกเขาเตรียมกันก่อน
เชื่อนะ
เนี่ยก็ทำเตรียมนี้
เราต้องถ่ายอย่างนี้
ก็ขับเสือ ผมไม่มี
เราถามปีเดียวได้ไหมอ่ะม.ปลายอ่ะ ทำไมต้อง2 ปีอ่ะเราไม่ได้ เขามาทุกคนเลย
ต้องบอกอะไรเดีย
ยังไม่ดูเหรอคะ ให้ครูรัดแกะของแกะ ในร่อง
เป็นอะไรวะแข่งวัวบ้าง
แกสองแก
อะไร
กลับไปเนี่ย YouTube อ่ะลงหมดอ่ะ จากนี้ก็จะนิรันดร์
ฟิลเตอร์น้ำหรือ
ไปดูไหม
ไม่พอ
เห็นหน้า
โอ้โหไหวก็
เมื่อกี้เข้ารักแร้ท็อปไปแล้ว
ตูดเป็นเดือดสตาร์เลย
คนนั่งอยู่คนนั่ง นี่เดี๋ยวจะขอใหม่
แนนนั้นอยู่
ต้องให้ตามหรอกนะไม่เอาที่ของมันอ่ะไม่รถบารมีเจอมืออยู่ในกลางแล้วก็แต่ไอ้ที่หูมัน ไอ้ที่หูเลย เอาเอง
ของหลังแรจุฬา
อะไรนะ
หลังแรจุฬา แน่นของแน่นะเล่นไม่ ไม่แรงเต็มที่เลย
เอาก้นไปเลย
แรงอายเขา
ว่า
แรงเอง
ตา พูดดิพูดปิดดิ
ฮะ พูดว่า
ทำมาเก๊กหน้าทำไมต้องเก๊กหน้าด้วย
ฮะ ปิด ปิด ปิด